สวัสดี กลับมาเจอกันโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่นะทุกคน สวัสดีทุกคน ก็กลับมาพบกับ Cha เย็นในเกม ARK Survival Evolved ก็วันนี้นะทุกคน Cha เย็นมาทำตามคอมเมนต์อีกเหมือนเดิม เหมือนเดิมอีกแล้ว พี่จะทำตามคอมเมนต์เลยนักหนาเนี่ย เอาก็ถ้าเราขอมาพี่ก็ทำไปยังไงล่ะครับ เอาล่ะทุกคน คือมีน้องเนี่ยอยากให้ Cha เย็นจับเจ้าบีเวอร์ ซึ่งน้องก็บอกมาว่าพี่ Cha เย็นจับคุณบีเวอร์หน่อยครับ เป็นตัวที่ฟาร์มไม้ได้ดีตัวหนึ่งเลย แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะ รอบหน้าจับบีเวอร์ให้ดูหน่อยสิครับ อยากรู้ว่าน้องบีเวอร์เนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง
Wow.
เอาล่ะทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วยนะ โอเค กดยัง ไปกันเลย นี่ Cha เย็นก็มาอยู่ในสถานที่ที่เจ้าบีเวอร์เนี่ยจะอยู่แล้วนะ ไป นี่นะทุกคนเดี๋ยว Cha เย็นจะให้ดูเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักรังใหญ่บีเวอร์ เดี๋ยว Cha เย็นจะเอาให้ดู คือเนี่ย บีเวอร์จะมีรังขนาดใหญ่ก็คือรังแบบนี้นะทุกคน เราสามารถเข้าไปข้างในนั้นแล้วก็หยิบของได้เลยนะ แต่ว่า ไม่แนะนำนะทุกคน เพราะว่าบีเวอร์เนี่ยเดินเกลื่อนกลาดรังตัวเองเลยนะ เห็นปะ ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ในน้ำ อยู่บนบก และแถมมีสองรังเลยนะทุกคน แสดงว่าบีเวอร์แถวนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วช่วงที่ Cha เย็นเล่นใช่ไหม เล่นในแบบ ไอแลนด์อะ คือ Cha เย็นจะชอบมาหาบีเวอร์แถวเนี้ย เออ เพราะว่าแบบชัวร์ๆเลยไงว่ามีแน่นอน เดี๋ยว Cha เย็นมาบอกประโยชน์ไอ้เจ้าตัวนี้ตอนช่วงท้ายคลิปแล้วกันเนาะ แล้วก็ Cha เย็นมีบอกอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับ มีเซอร์ไพรส์บางอย่าง โอ๊ย <laughs> Cha เย็นว่ามันไม่น่าเซอร์ไพรส์แล้วนะ ถ้ามีเจ้าตัวนี้มาเนี่ย spoil ชัดๆ เอาล่ะ ถ้าน้องคนไหนยังไม่รู้แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยว Cha เย็นจะมา Cha เย็นจะมาเฉลยให้ฟังว่า ทำไม Cha เย็นถึงบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันคือ spoil นะทุกคน ไปกันเลย คือถ้าจะจับตัวหนึ่งใช่ไหม มันก็ต้อง อืม แลกมากับการที่จะต้องฆ่าตัวอื่นๆด้วยนะ มีหลายเวลเลยทุกคน มีเวลสี่สิบ ยี่สิบ มีเวลเก้าสิบห้าด้วย มา ลุย ตีไปหนึ่งที นี่เราจะข้ามมาอยู่ เอ้า ไม่สนใจ โอ้โห นะเห็นไหมทุกคน พอ Cha เย็นตีเพื่อนมาเท่านั้นแหละ มันมากันตึม เพราะว่าบีเวอร์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะทุกคน สัตว์สังคมเนี่ยก็คือเป็นพวกที่ชอบอยู่รวมตัวกันนะ เวลาที่แบบ เวลาที่ตัวไหนโดนเนี่ย อีกตัวนึงก็จะมาช่วยทันทีเลยนะทุกคน อ่ะ อารมณ์เหมือนอยู่กันแบบ อยู่กันเป็นแก๊ง เป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้ เรามายืนอยู่บนนี้เลย ยืนอยู่บนนี้แบบฟรีๆเลยทุกคน เออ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  แต่เหมือนนก Cha เย็นมันจะ มันจะไม่เห็นด้วยกับการที่ Cha เย็นจะมาจับบีเวอร์นะทุกคน <laughs> โอ้ย ไอ้จึ๊บ เออ นี่ นี่แน่ ค่าสลบลดลงเยอะขนาดนี้แล้ว ยังจะสู้อยู่อีกนะทุกคน
Oh no!
ไปไหนแล้ว โอ้โห วิ่งเร็ว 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 ยิง จะสลบแล้วจะยิงดีไหม เอายิงเลยก็ได้ ก็ไอ้เจ้าบีเวอร์เนี่ยชอบกินเบอร์รี่ เอ่อ เบอร์รี่ทุกอย่างแหละชอบ แต่ที่ชอบที่สุดคือ Mejoberry นะทุกคน และที่ชอบไปมากสุดก็คือ Superior Kibble คือสัตว์ทุกตัวชอบ kibble แล้วก็มีชอบกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นรูปสตรอเบอรี่นะทุกคน Cha เย็นเองก็ไม่รู้จักมันคืออะไร ทุกคนได้ยินเสียง ได้ยินเสียงบีเวอร์กลหรือเปล่าทุกคน <laughs> หลับจนกลนเลยนะ เดี๋ยว Cha เย็นจะไปจับอีกตัวหนึ่งแล้วกัน อุ้ย อุ้ย อื้อหือ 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 อุ้ย อุ้ย โห เกือบไปแล้ว เดี๋ยว Cha เย็นจะไปจับอีกตัวหนึ่งนะทุกคน เออ แล้ว Cha เย็นจะฆ่าไอ้สองตัวนั้นไปทำไม นั่นสิ ช่างมันเถอะนะทุกคน เดี๋ยวเราไปจับใหม่เอาก็ได้ ไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะอยู่คนเดียว นี่เลย เวลเท่าไหร่ โอ้โห เวลร้อยสี่สิบห้าเลยนะทุกคน อุ้ยไม่นะ โอ้ my god โอ้โห ไอ้โห เวลร้อยสามห้า โอ้โห เยอะมากอะ เอ้ย อย่าให้มันได้ยิงเรา ไปแล้วครับ เอ้ย ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ
No!
Cha เย็นว่าถ้าจับสองตัวได้ก็ดีเลยนะทุกคน Cha เย็นจะจับสองตัวไปเลยนะ เออ ก็มาดี เออ เยยเยยเยยติดหิน ติดหิน เฮ้ย มันวิ่งเข้ามาใกล้ Cha เย็นแล้วนี่ ไปไหนแล้ววะไอ้เจ้าตัวนั้น วิ่งไปนู่นแล้วทุกคน กระโดดดึง มาดี จะไปไหน เองจะไปไหน มาดี มานี่ มานี่ อ่า สลบไปแล้ว อีกตัวนึงอะ เอ๊ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งน่าจะหายไปนะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอเมโจเบอรี่มาให้ไอ้เจ้าตัวนี้กินหน่อยนะครับ ได้เลยครับ เจ้านาย โอเค จัดไป Cha เย็นยังไม่ได้ตั้งชื่อเจ้าตัวนี้เลยนะทุกคน เฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ เออ ดูมามองหน้า Cha เย็นนี่ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวๆ ออกเทาๆนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาล เอ่อ ผาขาว อ้อ Cha เย็นขอพูดอะไรอย่างหนึ่งเนาะ เป็นแบบเสริมๆไปนิดนึง สำหรับเจ้าบีเวอร์เนี่ยเราเรียกมันว่าบีเวอร์ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าใน ARK อ่ะเขาตั้งชื่อมันว่า Castoroides อ่าไอเจ้าตัวนี้มันชื่อ Castoroides นะทุกคนนี่เห็นปะชื่อภาษาอังกฤษใน ARK มันจะเป็น Castoroides แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงอะไรหลายๆอย่างที่ Cha เย็นอยากจะบอกทุกๆคนเลยนะ ไปกันนี่เดี๋ยว Cha เย็นจะให้มันมาใกล้ต้นไม้นะ แล้ว Cha เย็นจะปล่อยเห็นปะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรวบรวมไม้ได้เอง วิธีแบบให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเดินไปทั่วนะทุกคนด้วยการที่กดไป behavior เสร็จแล้วก็ไปที่ wandering เนี่ยเห็นปะแล้วก็กด enable ไปเลย ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันเดิน wander ก็ได้นะทุกคน ไปเจอไม้ตรงไหนมันก็จะกัดไม้ตรงนั้นเลยนะทุกคน ก็สำหรับคนไหนที่ไม่มีอานเนี่ย Cha เย็นว่าพิเศษสุดๆเลยนะ เออ เราจะได้ไม่ต้องทำอานด้วยไง ถ้าผิวปากแบบนี้มันก็จะมาฟาร์มต้นไม้ให้นะทุกคน นี่เราต้องแบบนี่เห็นปะไอ้เจ้าตัวนี้จะฟาร์มต้นไม้ให้ สามารถทำให้เจ้าตัวนี้เดินตามเราได้ เนี่ยถ้าใกล้ต้นไม้แล้วให้เรากดตัว Y หรือว่าเรากดตัว U ก็ได้เพื่อให้เลิกติดตามเรา พอไอ้เจ้าตัวนี้เลิกติดตามเราเนี่ยมันจะแทะไม้ทันทีเลยทุกคน ไม้ที่อยู่ในกระเป๋าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ของ Cha เย็นเนี่ยน้ำหนักก็จะเป็นแบบ เก้าสิบแปด นะทุกคน แต่ถ้าอยู่ในไอ้เจ้าตัวบีเวอร์เนี่ยน้ำหนักจะลดเหลือ สี่สิบเก้า อ่าทำไมถึงลดเหลือ สี่สิบเก้า ล่ะ ก็มันเป็นความพิเศษเฉพาะตัวไงทุกคน เพราะว่าไอ้เจ้าบีเวอร์เนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักพวกไม้ thatch ไฟเบอร์ แล้วก็หินเนี่ยได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เราจะได้ไม่ต้องเอาไม้เนี่ยมาไว้ที่ตัวเรานะทุกคน เพราะว่าเอามาไว้ที่ตัวเราเนี่ยมันจะหนัก ก็ให้เอาไปไว้ในตัวของเจ้าบีเวอร์ มันก็จะลดน้ำหนักลง ยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน ความพิเศษของไอ้เจ้าบีเวอร์ เดี๋ยวเราไปดูกัน ฟาร์มเบอร์รี่ ว่ายน้ำเร็วนะทุกคนเห็นปะ โอ้โห หมุนติ้ว หมุนติ้วเลยอะ <laughs> ดูดิ ว่ายน้ำเร็วมากเลย และถ้ายิ่งเราเพิ่มออกซิเจนนะทุกคน นี่ เรายิ่งเพิ่มออกซิเจนมากเท่าไหร่ ไอ้เจ้าบีเวอร์เนี่ยก็จะยิ่งว่ายน้ำเร็วมากขึ้นเท่านั้น เอาล่ะ เชื่อไม่เชื่อไปดูเอาละกัน Cha เย็นเห็นแล้วเวียนหัวนะทุกคน อ่ะพอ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  ก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมุดน้ำได้นะทุกคน ไม่ใช่แค่ว่าอยู่แค่ใต้ผิวน้ำนะ แต่สามารถมุดน้ำได้ นี่ เรามุดน้ำแล้วก็ว่ายน้ำได้แบบนี้เลยนะทุกคน แต่ว่าออกซิเจนเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าออกซิเจนจะลดลงเรื่อยๆนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ลดออกซิเจนช้าลงด้วยนะ แต่ว่าออกซิเจนของเราเนี่ยก็แบบอย่าลืมดูด้วยนะทุกคน ออกซิเจนแล้วอาจจะหมดไม่รู้ตัวนะ แต่บีเวอร์ไม่ตาย คนนั่นแหละตาย ถ้า Cha เย็นกดติดตามไว้นะทุกคน ไอ้เจ้าบีเวอร์ที่เป็นแบบที่เป็นสัตว์ของ Cha เย็นเนี่ยก็จะดำน้ำลงไปด้วยได้เหมือนกัน แต่ แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือถ้าบีเวอร์ออกซิเจนหมดเนี่ยบีเวอร์ก็จะขึ้นไปในน้ำเองเลย ต่อให้เจ้าบีเวอร์จะติดตามเรามาก็ตาม มันก็จะขึ้นไปบนน้ำเพื่อไปเอาออกซิเจนเอาเองเลยนะทุกคน ก็ระวังไว้ด้วยนะสำหรับใครที่เข้าไปเอ่อสู้รบกับฉลามนะทุกคนก็ อย่าลืมดูออกซิเจนบีเวอร์ของทุกๆคนด้วย ถ้าเกิดว่ามันหมดขึ้นมาแล้วก็เจ้าจะได้อยู่ฉลามแบบเพียงลำพัง
Oh no!
อีกความพิเศษอย่างหนึ่งของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงเราได้นะทุกคน เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีความน่ารักใช่ไหม ดูสิดูสิโฮ้ย น่ารักชะมัด เป็นยานพาหนะที่ทำให้เราแบบวิ่งหนีได้เร็วมากๆ หมีทีเล็ก หมีกีก้าได้แบบกระโดดลงน้ำปุ๊บว่ายน้ำหนีเลยจบ แล้วก็จะได้ไม่ต้องโดนตีนะทุกคน อืม ข้อดีของการทำอานก็คือ ภายในอานอ่ะจะมีโต๊ะค้าเหมือนกับอาเจนเลยนะทุกคน จำคลิป Cha เย็น เอ้ย จำคลิปอาเจนที่ Cha เย็นจับได้ไหมทุกคน อ่า ในอานของไอ้เจ้าอาเจนเนี่ยก็จะแบบคราฟของได้ เปรียบเสมือนกับโต๊ะคราฟเลยนะทุกคน อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยว Cha เย็นให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยหยุด wandering ได้แล้วนะทุกคน ก็ถ้าเกิดไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่หยุด มัน มันไม่หยุดเดินไปทั่วนะ ก็แนะนำให้กดเรียก อ่า เรียกให้มันติดตามแล้วเราก็ กดปรับนี่ แล้วเราก็กดออกจากโหมดที่ให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเดินไปทั่วนะทุกคน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่ทุกคนเนี่ยชอบมากๆเลยนะทุกคนก็คือเราสามารถคีบไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยไปฟาร์มได้ ที่สำคัญก็คือไม่จำเป็นต้องมีอานก็ได้นะทุกคน เราคีบไอ้เจ้าตัวนี้แล้วเราก็ให้ไอ้เจ้าบีเวอร์เนี่ยไปใกล้ๆต้นไม้นะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้จะแทะต้นไม้เองเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะทุกคนที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสะดวกสบายในการฟาร์มไม้มากขึ้น เห็นไหมทุกคนตัวเล็กๆแค่นี้มีประโยชน์มหาศาล ก็สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยใน ARK เนี่ยมีประโยชน์ทุกตัวเลยนะทุกคน อยู่ที่ว่าเกม ARK เนี่ยจะใส่ความพิเศษอะไรลงไปให้กับสัตว์ตัวนั้นๆนะทุกคน สำหรับอานของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับอาเจนเลยนะทุกคน นี่เลยนะทุกคนก็ในอานเนี่ยสามารถที่จะคราฟของได้ เออ ทุกคนจำได้ไหมที่ Cha เย็นบอกไว้ต้นคลิปเลยอะที่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมัน spoil อะเออ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมี damage ที่คล้ายกับ raptor เลยนะทุกคน จำต้นคลิปที่ Cha เย็นจับไอ้เจ้าตัวนี้ได้ไหม คือ Cha เย็นพยายามที่จะไม่สู้ แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ไอ้เจ้าตัวนี้กัดได้ ถ้าเกิดว่าโดนลุมทีหนึ่งนะทุกคน เรียบร้อย มองเห็นพระเจ้ารำไรเลยอะทุกคน ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปจับไอ้เจ้าบีเวอร์พร้อมกับบอกประโยชน์ เห็นไหมล่ะทุกคนว่าบีเวอร์ตัวแค่เนี้ยมีประโยชน์และความพิเศษเยอะมากๆ และถ้าใครที่กำลังลังเลใจอยู่ว่าจะจับบีเวอร์ดีไหม Cha เย็นบอกเลยว่าเอาเลยทุกคน เอาเลยเอาเลย โอเคก็ Cha เย็นต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย